สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ตื่นเช้ามากอะเจอแบบนี้ครับ หิมะตกครับ หิมะหลงมาจังใดบ่ ว่านี่ฝนตก คืนนี้ก็ตก พอตื่นเช้ามากอะหิมะขาวอากลากจังซี่ครับ นี่ครับ ปูนเบิ่งทั้งหลังเขา ปกติ ผ้ายางสิเป็นสีดำ ตื่นเช้ามากก็ขาวอากลากนะครับ <coughs> ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ นี่ครับ ทั้งหลังเขาก็ หิมะขาวอากลากอยู่ อ๋อ หิมะหลงครับ หิมะหลง หลงโคกมาทางใดบ่ นี่ ถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งพี่น้อง ช่วงหิมะตก